สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัว figure Rockman X กันนะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียว นั่นก็คือ mdlx นะครับ Rockman X นั่นเอง ซึ่งมาจากค่ายของ threezero สำหรับตัว Product ของค่าย threezero ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น Rockman หรือเวอร์ชันของ Rockman Firestorm นะครับ กลับไปดูคลิปของผมได้นะครับ คราวนี้ก็จะมารีวิวตัวที่เป็นของ Rockman X กันบ้าง ซึ่งเท่าที่ผมจำได้เนี่ยตัว Rockman X น่าจะเป็นตัวที่ทาง Product เขาประกาศแรก ๆ เลยว่า จะออกมาเป็นตัว figure ให้เราได้สะสมกันนะครับ แต่ ไงกลายเป็นว่าตัวนี้ออกมาเป็นลำดับที่ 3ละจากการผลิตเอาละแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองสำรวจดูกล่องกันดีกว่า กล่องก็จะมาพร้อมกับตัวกล่องสีน้ำตาลคลุมแบบนี้นะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า Rockman X Mega Man X นะครับ mdlx X นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของตัว threezero นี่ อันนี้ก็จะเป็นรอบด้านของตัวกล่องก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นด้านหลัง ทีนี้เนี่ยผมก็สงสัยนิดนึง ถ้าเทียบกับอันนี้จะเป็นรุ่นของตัว Rockman นะครับเวอร์ชันแรกเลย ตัวนี้มันจะเขียน mdlx แล้วก็ตามชื่อด้วยตัว Rockman นะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะเขียนแค่ mdlx แล้วก็ตามด้วยแค่ x เท่านั้นนะครับ แต่ว่าชื่อเต็มๆ น่าจะเรียกว่า mdlx rockman x นั่นเอง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมชื่อตัวนี้มันถึงเขียนแค่นี้ เอาละเดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่เรามาลองแกะดูกัน เมื่อเปิดออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่กล่องก็สวยงามมากๆเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ นี่ดีไซน์สวยงามก็จะเน้นโทนสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามองดีๆ ก็จะเห็นตัว X อยู่ตรงนี้ ก็จะเรียก Rockman X ย่อๆว่าเป็น X ละกันนะครับ เพราะว่า ชื่อเรื่องของเขาเนี่ยก็จะเรียกว่า X นะครับ นี่เอาละอันนี้ก็จะเป็นตัว figure model นะครับ แล้วก็มีหน้ากล่องเขียนคำว่า Capcom Rockman X นะครับ MDLX X นั่นเองนี่ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ของตัว threezero นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าของ X นั่นเอง อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าของกล่อง นี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการ จัดท่า figure สวยๆเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีเขียน Rockman X นะครับ mdlx X นะครับ แล้วก็จะมีตัวโฮโลแกรมของทาง threezero อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนี้ก็จะจัดท่าเท่ๆแบบนี้เลย ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขียน mdlx rockman x นะครับ x แล้วก็มีโลโก้ของตัว threezero อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างแล้วก็มีตัว part เสริมนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะเห็นชัดเจนว่า part เสริมจะเป็นตัวลูก Rockbuster ขนาดใหญ่เลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องแล้วดูข้างในกันดีกว่า เมื่อเปิดกล่องขึ้นมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เอาละเดี๋ยวเราลองแกะตัว figure ออกมาดูกัน เอาละครับ เรามาดูตัวที่เป็นแผ่นคู่มือนี้กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าของแผ่นคู่มือ ซึ่งก็จะมีตัว figure แล้วก็จะบอกว่าในชุดนี้เนี่ยมี part เสริมอะไรบ้าง เมื่อเปิดมาข้างในนี่ครับเขาก็จะอธิบายว่าวิธีการประกอบหน้า การประกอบ blaster แล้วก็ส่วนต่างๆ นี้ทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็แปลกมากเพราะว่าสำหรับเซตนี้นะครับเขามีตัว standee ที่ตั้งแบบนี้เอาไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าตัว standee ตัวนี้เนี่ยจะใช้เล่นกับ figure ยังไงได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือนั่นเอง และแน่นอนเขาก็จะให้ตัว warranty มาให้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีโลโก้ของตัว threezero ตัวแผ่น warranty ก็จะเขียนเป็นประมาณนี้หลายๆภาษานะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นอกจากนี้ยังมีแผ่นนี้มาให้ด้วยนะครับนี่เป็นแผ่นแค่เขียนคำว่า Rockman X เท่านั้นก็เอาไปตั้งตัว figure นะครับตัว Rockman ตั้งตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับป้ายนี้ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นฉากที่น่าจะถ่ายได้นะนี่ไซส์ก็ใกล้เคียงกันอยู่ ก็มาถึงพระเอกของเราแล้วนะครับก็จะเป็นตัว figure นะครับนี่ก็จะมีตัวพลาสติกคลุมอยู่เดี๋ยวเราลองแกะออกมาดูกัน เมื่อแกะออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะมีตัวพลาสติกตัวนี้คลุมด้วยนี่น่าสนใจมากๆเอาล่ะเดี๋ยวเราลองหยิบตัว figure มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นตัว figure นะครับตัวที่เป็น X ก็เฮ้ยทำออกมางานดีมากๆเลยนะนี่แล้วก็เรามาลองสำรวจจุดขยับกันดีกว่านะครับก็น่าจะเหมือนเดิมนี่ หัวสามารถปรับได้ขึ้นลงนะครับซ้ายขวามีความแน่นอยู่นะ อาจจะขยับไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย ขยับแบบนี้ได้นะทุกคนนี่ขยับแบบ เนี่ยขยับไปประมาณนี้แล้วก็ ขยับประมาณนี้ได้แต่หมุนนะผมรู้สึกว่ามันหมุนไม่ได้นะเนี่ยมันมีความติดๆเหมือนจะหมุนซ้ายขวาไม่ได้นะ บริเวณแขนก็ขยับได้ประมาณนี้นะครับนี่ ก็จะมีข้อต่อมีความรู้สึกว่ามันขยับได้ยากกว่าตัวที่เป็น Rockman กับตัวที่เป็น Firestorm ไม่แน่ใจว่าที่มันขยับยากเพราะว่าอะไรนะนี่แต่มันรู้สึกผมรู้สึกได้เลยว่าเนี่ย ดูขยับยากแล้วก็ เหมือนมันขยับขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ยจะขยับขึ้นอย่างเงี้ยไม่ขึ้นนะครับเหมือนมันจะติดตรงที่เป็นเกาะไหล่ตรงนี้เพราะนั้นก็เลยขยับได้แค่แบบขึ้นลงแล้วก็หักข้อศอกเข้ามาประมาณนี้เนี่ยหักมือเข้ามาแล้วก็ตัวมือก็คือหมุนได้ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะ ขยับได้ประมาณนี้นะแล้วก็แขนอาจจะขยับได้เป็น เนี่ย ขยับหัวไหล่ตรงนี้ได้หน่อยหนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็บริเวณขา ก็จะขยับได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่ก็ดีดได้ประมาณนี้นี่แล้วก็ถ่างบริเวณนี้ออกมาได้ประมาณนี้นะครับนี่ก็โอเคอยู่นะนี่ จุดขยับขาเหมือนจะขยับได้เยอะกว่า Rockman หรือเปล่านะนี่ดูแบบ มันฟรีสไตล์มากกว่านะ ของเดิมของที่เป็นตัว Rockman เหมือนจะ ขยับขาแบบขึ้นลงก็ดูลำบากอันนี้มันดูไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นี่ ตัวก็สามารถที่จะเอียงได้นะนี่สามารถเอียงตัวซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยเอียงบริเวณนี้ได้ก็แบบเฮ้ยทำออกมาดีนะแต่ มีความรู้สึกสเกลตัวนี้จะแปลกๆนิดหน่อยเวลาพอยืดขึ้นแล้วรู้สึกเหมือนโดนหลอกหลอน รู้สึกว่าเหมือนมันยืดขึ้นมาด้วยอ่ะน่ากลัวเหลือเกินเอาละครับอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหน้าของตัว X อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้จะเป็นด้านหลังนี่ อันนี้จะเป็น ด้านข้างนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างตัว X เนี่ยสำหรับ figure ตัวนี้จะแปลกกว่าชาวบ้านนะ คือบริเวณนี้จะมีความแบบใสๆดูมันเรืองแสงหรืออยากจะ ใส่ถ่านแล้วมีแสงออกมาได้ไงก็ไม่รู้นะ ดูมันมีความสวยอยู่พอสมควรเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเปลี่ยนผ่านตัวที่เป็นหน้าก่อนละกัน นี่หน้ารู้สึกเหมือนจะยาวๆผิดปกติไปหน่อยนะ แต่หน้าอันนี้ก็จะดูแบบขึงขังนิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนหน้ากันสำหรับการเปลี่ยนหน้านะครับ เราจะต้องถอดตัวที่เป็น หมวกของตัว X ออกมาก่อนนี่ ถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ พอถอดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ดึงตัวหน้าออกไม่ได้นะ เพราะว่า มันยังติดไอชิ้นนี้อยู่ จะต้องเอาชิ้นที่เป็นผลึกตรงนี้ออกมาก่อน นี่ชิ้นผลึกจะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อย เอาหน้าออก นี่พอเอาหน้าออกก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็เสียบตัวที่เป็นหน้าแบบเวอร์ชันขึงขังเข้าไป พอเสียบหน้าที่เป็นขึงขังเสร็จใช่ไหม เราก็เอาไอ้ตัวที่เป็นผลึกตรงนี้เสียบกลับเข้าไปที่เดิม จากนั้นถึงจะเอาหมวกตัวนี้ครับเสียบกลับเข้าไป นี่ก็จะได้หน้าของ X ที่แบบขึงขังขึ้นมานะ ต่อไปเราจะเอาตัวที่เป็น Buster ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนที่มือแทนข้างหนึ่งเลย เวลาดึงนะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกนี่ ก็จะเปลี่ยนทั้งผาดแล้วก็เอาตัวนี้ครับเสียบเข้าไปแทน แบบนี้ นี่ตัว Rockman ก็จะเปลี่ยนมือข้างหนึ่งเป็นตัว Buster เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ จากนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนผาดมืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้รู้สึกเหมือนว่านี่เอามือประคองตัวที่เป็น Buster เพราะฉะนั้นจุดนี้เราดึงตัวที่เป็นตัวหมัดตัวนี้ออกมา แล้วก็ เสียบผาดมือเข้าไปนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ เวลาจัดท่าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวค่อยจัดให้มันสวยๆอีกทีหนึ่งนี่ก็จะ เป็นการจับ Buster ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยลองให้ตัว X เนี่ยยิงตัวลูก Buster ออกไป อันนี้จะเป็นตัวลูก Buster นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยทีเดียว นี่ สวยงามมากๆครับ วิธีเล่นกับตัว Buster นั้นก็ทำได้หลายแบบ แบบแรกก็คือเอาตัว Buster ตัวนี้จุ๊บเข้าไปลูกพลังตัวนี้ครับ จุ๊บเข้าไปกับตัวที่เป็นช่องออก Buster ตรงนี้ โอเค ขอยอมแพ้ก่อนทุกคน คือจริงๆแล้วมันจะต้องหมุนตัวนี้ออก แล้วมันไม่ได้หมุนหรอก มันคือดึงแหละ แล้วมันก็ดึงตัวนี้ออกไป แต่ว่ามันดึงไม่ได้ มันแน่นมากเลย นี่ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง เขาบอกว่าจะต้องดึงปลายตรงนี้ออก พอดึงเสร็จเนี่ย มันจะเอาตรงบริเวณนี้ ไป จุ๊บเข้ากับตรงตัวที่เป็น Buster ถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่อันนี้มันคือแน่นมากแบบ แกะไม่ออกทุกคน ขอยอมแพ้แล้วกัน ไม่สามารถเปลี่ยนให้ดูผ่านนี้ได้นะครับ ตัวที่เป็นแท่นนะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง ก็จะต้อง ตัดตัวที่เป็นสกอตเทปบริเวณนี้ออกมาก่อน จากนั้นนี่เราก็จะเจอกับ ตัวที่เป็นแท่นวาง เดี๋ยวเราลองเอาแท่นวางออกมาก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแท่นวางนะครับ เอาไว้สำหรับวางตัวที่เป็นเอฟเฟกต์ของตัวที่เป็นลูก Buster ตัวนี้ นี่ก็จะเสียบเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นแกนเอาไว้สำหรับ ใส่ตัว Buster เดี๋ยวผมลองหาแกนดูก่อน นี่ทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันจะมีรู เพราะฉะนั้นเราจะเอารูเนี่ยเสียบเข้าไปกับตรงนี้ เมื่อเสียบเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เสียบก็ระมัดระวังนิดนึง เพราะมันก็ดูเปราะบางเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสียบไม่ดีหรือใช้ความแรงมากเกินไป มันจะทำให้ก้านหักได้นะครับ ก็ต้องระวังการเสียบตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็เล่นกับเอฟเฟกต์แบบนี้แทนแล้วกัน เพราะว่าเสียบเข้าไปกับตรงรู Buster เนี่ยเสียบไม่ได้จริงๆเอาละครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาตัว X ตัวนี้ครับไปถ่ายรูปกันดูนะครับ ว่าจะได้ action ออกมาประมาณไหนบ้าง เอาละครับผมก็รีวิวตัว mdlx X จากค่าย threezero เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวลูกไฟตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวเอฟเฟกเนี่ยผมลืมบอกไปนิดนึงก็คือว่าในตัวแพ็กเกจมันจะมีติ่งสีเขียวๆแบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งติ่งตัวนี้เนี่ยเอาไว้เปลี่ยน นี่สามารถที่จะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนจากตัวที่เป็น Buster ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเสียบตัวที่เป็น Buster แบบนี้จะไว้เล่นกับตัว Buster ตรงนี้นั่นเอง แต่ถ้าสมมติว่าอยากเล่นแค่ตัวที่เป็นเอฟเฟกต์ลูกไฟก็เปลี่ยนไปใช้เป็นตัวนี้ครับ มันจะดู เหมาะมากยิ่งขึ้น โดยภาพรวมของตัวโมเดลชุดนี้นะครับ ผมคิดว่าตัวจุดขยับของมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัด ขยับได้แค่แบบขึ้นลงแล้วก็หมุนเท่านั้นเอง แต่ไม่เหมือนพวกตัวที่เป็น Rockman กับตัวที่เป็น Firestorm รุ่นนั้นเนี่ยมือสามารถที่จะหมุนองศาได้มากกว่านะครับ อันนี้มันจะได้แค่แบบประมาณขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยเท่านั้นเอง เอาละครับ ผมก็ขอจบการรีวิวสำหรับ mdlx X rockman x เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ